สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จะมารีวิวการซ่อมอุปกรณ์คือว่าผมใช้นาฬิกา Apple Watch รุ่น เอส อี นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ใช้ดีนะฮะ แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันเกิดเสียเสียในที่นี้ก็คือว่าขยับหน้าจอก็ไม่ติดนะครับ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การคำนวณแคลอรี่อะไรต่างๆ เกี่ยวกับโปรแกรมออกกำลังกายต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์โควิดทำให้บรรดาศูนย์ซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยปิดกันหมด คือเราใช้บริการไม่ได้เขาปิดกันหมดเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยต้องโทรไปปรึกษาของศูนย์บริการของเขาที่เป็นหมายเลข หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ขึ้นต้นนะครับ กว่าจะติดต่อได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ปรากฏว่าติดต่อแล้วทำตามคำแนะนำต่างๆนะครับ ตั้งค่าเครื่องโรงงานทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเครื่องใช้ไม่ได้นะครับ ในที่สุด ครั้นจะไปส่งศูนย์ซ่อมที่ใกล้ที่สุดมันก็ไกลนะครับ ที่ใกล้กว่านี้อยู่ต่างจังหวัดก็ปิด ไม่รู้จะทำยังไงในที่สุดเนี่ยได้รับคำแนะนำว่าให้ติดต่อผ่านทางไลน์ของ iCare Thailand นะครับ ก็เลยติดต่อผ่านทาง ไลน์ iCare Thailand มีการประสานงานกันก็ค่อนข้างมากพอสมควร แล้วเขาก็ติดต่อว่าให้แพ็คของมีวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งไปโดย ดี เอส แอล ก็ส่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ปรากฏว่ามีพัสดุจาก ดี เอส แอล มาส่งนี้นี้นะครับ มาส่งก็มาดูก็ดูจากชื่ออะไรต่างๆหน้าจอแล้วคิดว่าเป็นตัว Apple Watch เอส อี ที่ส่งไปส่งส่งไปเคลมนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยมารีวิวเลยว่า เออเขาส่งอะไรมานะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อน โอเค ลองมาดูกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดอ่าฮะโอเค แพ็คมาดีนะครับ ยังไงล่ะเนี่ยอ่ะได้มาเป็นกล่องนี้นะครับ กล่องสีขาวอย่างนี้หมายความว่า คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Apple Watch เอส อี ของผมเนี่ยเอ่อมันยังอยู่ในประกันนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันยังไม่ถึง สิบ เดือนเลยนะครับ เปิดมา ก็เป็นกล่องนะครับ มีเอกสารให้อย่างนี้ แล้วก็มี Apple Watch ก็น่าจะรุ่น เอส อี นะครับ แต่ว่าดูแล้วคิดว่าน่าจะเป็น เครื่องใหม่ นะครับ คือ อันอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการติดต่อมาจากทางศูนย์ iCare นะครับ เดี๋ยวก็จะสอบถามไปอีกทีแต่เท่าที่ดู ตอนนี้นะครับ เท่าที่ผม ตรวจสอบคร่าวๆเบื้องต้นแล้วนะครับ เครื่องนี้คือเครื่องใหม่นะครับ สรุปก็คือว่าเข้าใจว่า ตามมาตรฐานของ Apple เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในประกันแล้ว มันเกิดความเสียหายในตัวของซอฟต์แวร์หรือตัวระบบของมันที่ไม่ใช่ความผิดของผู้ใช้อย่างเราเนี่ยนะครับ มาตรฐานของเขาคือเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับ โอ้ นี่ก็ดีมากเลย เท่ากับเหมือนกับเอ่อได้ได้เครื่องใหม่มาใช้ใช่ไหม นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะลองเอาไปเชื่อมต่อ อะไรต่างๆให้เรียบร้อยดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้แหละครับก็คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณเอ่อ iCare Thailand ด้วยนะครับ ที่ประสานงานต่างๆ คือประสานงานผ่านทางไลน์นะครับเอ่อ tracking อะไรต่างๆ ส่งทางไลน์มาให้ปริ้นแล้วก็แปะหน้ากล่องอะไรต่างๆดำเนินการเองวุ่นวายมาก แต่ว่าตอนนี้ พ้นสถานการณ์โควิดมามาแล้วเนี่ยศูนย์บริการ iCare เขาเปิดแล้วนะครับ การรับส่งตรงนี้ก็ ไม่เกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ถ้าบอกความรู้สึกของตัวเองก็คือ ก็ประทับใจนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ซึ่งบางคนก็บอกว่า ราคามันก็ค่อนข้างสูง ซึ่งมันก็จริง แต่ว่าการที่เราใช้ของที่ หนึ่งคือ มีคุณภาพราคามันก็สูง แต่ว่า ในส่วนของบริการหลังการขาย ถ้าเกิดว่าบริการหลังการขายอย่างเนี้ย มันก็คิดว่าทำให้คนที่เป็นลูกค้าอย่างเราเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ ว่าเออถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแล้วเครื่องมันยังอยู่ในประกัน แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้เกิดจากตัวเราเพราะเราไม่ได้เอาไปไปไปทำอะไรให้มันเสียหายเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับ แล้วจากประสบการณ์ คนที่รู้จักที่เคยใช้อย่างเช่น iPhone เนี่ย ก็ใช้มาประมาณ สิบเอ็ด เดือนก็ยังอยู่ในประกันเนี่ยแล้วเครื่องมีปัญหาจริงๆอ่ะปัญหาของมันเนี่ยสามารถตรวจสอบได้โดยการพิมพ์ keyword บางอย่างเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่ามันเป็นปัญหาจากซอฟต์แวร์เนี่ยทางศูนย์บริการของ Apple ต่างๆเนี่ยถ้าเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยว่าโอเคมันเป็นปัญหาจากตัวเครื่องเขาก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับ อันนี้ ถือว่าชื่นชมครับ บริการหลังการขายที่ เหนือ ความคาดหมายนะครับ ก็ขอบคุณมากขอบคุณ iCare Thailand ด้วยนะครับ ที่ช่วยประสานงานต่างๆ ให้จน ได้ Apple Watch เครื่องนี้กลับมาใช้เสียที ไม่มีนาฬิกาใช้มานานแล้วนะครับ ก็ขอรีวิวสั้นๆเท่านี้ครับ สวัสดีครับ